พัดลมไม่ติดอาการยอดฮิตเลยค่ะ ที่เสียบ่อยนั่นก็คือเทอร์โมฟิวส์นะคะ เนื่องจากว่ามันร้อนเกินไปเทอร์โมฟิวส์เลยขาดค่ะ วิธีการก็คือเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ใหม่นะคะ เทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่ขามันจะยาวค่ะ เราก็เลยต้องตัดออกก่อนนะ ตัดให้มันพอดีกับของเก่า จากนั้นเราก็บัดกรีมันลงไปค่ะ วิธีการบัดกรีก็คืออย่าจี้นานนะคะ เดี๋ยวมันจะร้อนแล้วจะขาดอีกรอบนึงค่ะ ให้จี้แค่แป๊บเดียวแบบนี้เลยนะคะ เมื่อบัดกรีเทอร์โมฟิวส์เสร็จเรียบร้อยก็ประกอบมอเตอร์เข้าไปค่ะ ใส่ตัวทุ่นมันนะคะ ลองหมุนดูถ้าไม่ฝืดอะไร ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ ใส่แหวนตั้งระยะ ถ้ามันแน่นไปเราก็เอาออกอีกสักวงนึงนะคะ มันต้องหมุนลื่นได้ถึงจะใช้ได้ค่ะ เมื่อมันหมุนลื่นดีเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น็อตยึดทั้งหมดสี่ตัวได้เลยค่ะ เมื่อขันน็อตครบทุกตัวแล้วเราก็จะต้องหมุนแกนมันดูด้วยค่ะ ว่ามันยังลื่นดีอยู่ไหม ถ้าลื่นดีก็แสดงว่าใช้ได้ค่ะ ไปใส่เฟืองสายกันเลยนะคะ พัดลมท่านใดอาการไม่ติดก็ลองเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ดูนะคะ อาจจะช่วยได้ค่ะ เพราะที่เอามาซ่อมส่วนใหญ่เทอร์โมฟิวส์ขาดมาทั้งนั้นเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปใส่ก้านสายนะคะ ตรงนี้จะยึดติดกับตัวเฟืองสายเลยค่ะ ขันน็อตยึดหนึ่งตัวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้เราถอดฐานดูสายไฟด้วยนะคะ ซึ่งสายไฟมันไม่ขาด เสร็จเรียบร้อยเราก็จะไปเสียบปลั๊ก test กันเลยค่ะ ตัวนี้สายได้หมุนได้ สามารถใช้งานได้ตามปกติแล้วนะคะ